โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Nordic ของเราอีกเช่นเคยครับสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังรอ Ark Genesis อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็แบบอาจจะมาน้อยเพราะว่าโรงเรียนมันเปิดเทอมแล้วนะทำให้กติกเนี่ยก็ไม่ว่าง ถ้าจะเล่นก็เล่นกับพี่บี2คนมันก็อาจจะแบบไม่สมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะถ่ายได้แค่วันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ หรืออาจจะได้แค่วันอาทิตย์วันเดียวนะ อาจจะทำให้มันมาน้อยกันนิดหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับเรือดำน้ำกันดีกว่า รีวิวเรือดำน้ำให้ดูครับผม อยู่ในไหนเอ่ยไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะ craft ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ไอเรือเนี่ยวันก่อนเนี่ยเราไปวางตื้นเกินไปมันก็เลยไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาวางใหม่ เฮ้ยรู้สึกว่าในนี้จะไม่มีเรือดำน้ำให้ craft นะ แต่ไม่เป็นไรผมมีของผมอยู่แล้ว ผมแค่กลับมาผลิตเรือใหญ่ลำนี้ลำเดียวนี่ไงเรือดำน้ำตอนนี้มันจะมีแบบว่าหน้าคล้ายๆกับปลาโลมานะครับ อันหนึ่ง อ๋อ มันน่าจะยิงได้ด้วยปะเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่ากด R เพื่อทำการเล็งครับ แล้วก็กด Space เพื่อยิง แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ลูกกระสุนอะไรนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นการสำรวจนะครับ แล้วก็น่าจะมีการยิงได้ด้วย เป็นการยิง AOE นะครับ ยิงอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีออกซิเจนให้เพื่อนด้วย เอาล่ะ ตอนนี้เรือนะครับใกล้ได้แล้ว วันก่อนไม่ได้เล่น เดี๋ยววันนี้ต้องเล่นให้ได้ นะ เราจะมารีวิวเรือดำน้ำที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับ ที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในประเทศไทย มาดูในเกมแทนก็แล้วกันน้องๆ <laughs> เอาละเรือนะพร้อมแล้ว โอ้โห น้ำหนักสุดยอดมาก เดี๋ยวต้องเติมน้ำหนักตัวละครอีกโอ้โหน้ำหนักพี่ตั้งแบบหลายพัน ยังขนแทบจะไม่ไหวนะเมื่อกี้ เอาเรือไปที่700 เอาอะไรบ้างดี speed โอ้โห speed 169 ได้อยู่ fortitude ออกซิเจนก็น้อยเกิน เอาไปแล้วก็ stamina ให้หมด โอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้ แล้วก็มีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งที่ผมจะบอกให้ทุกคนนะครับได้รับรู้ เรือเหาะเราเนี่ย ใช้รีโมทแม่ง warp กลับมาได้ด้วย <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเซอร์ไพรส์มากเลยนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะ warp กลับไปนะครับ ที่บริเวณริมหาด ริมหาดมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไป last location ได้หรือเปล่า อ๋อ แต่ว่าถ้ากลับตรงนี้มันจะไปกันหมดยกขโยงเลยเนี่ยผมต้องออกมาห่างๆก่อน อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะไม่มีใครนะเกะกะ โอเค last remote location ไป เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมีการจับสัตว์กันด้วย part ที่แล้วไม่จับสัตว์มีคนแบบโอ้โหไม่พอใจกันใหญ่เลยแบบโอ้พี่ไม่จับสัตว์เลยเบื่อมากแหม ก็มารีวิวอย่างอื่นให้ดูกันบ้างเว้ยเฮ้ยหัดดูอย่างอื่นกันบ้างเฮ้ยแล้วนี่นกอะไรเนี่ย ผมมาผมก็เจอตัวจับเลยนะครับเนี่ย มาคอนะครับ tame passive อ๋อใช้เบอร์รี่ธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวจับไปด้วยเลย อันนี้น่าจะเป็นนกแก้วหรือเปล่า เอาละครับเรียบร้อยโหตรงนี้มันมีหลายตัวนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอกูด้วยดิ ไอเวนนี่เสือกไปกัดนกเดี๋ยวก่อน นี่นะมึง ยังไงไม่ล่วง ไม่ยอมตาย เรียบร้อยเดี๋ยวต้องรอจังหวะมันลงมาใหม่อีก โอ้โหแล้วกว่ามันจะลง เมื่อไหร่แหละครับ ข้างบนนี่อะไรข้างบนนี่นกขี้ขโมย มีอีกหรือเปล่าแถวนี้เดี๋ยวสแกนอีกรอบนึง มีไหมข้างหน้านี้อะไรเนี่ยข้างหน้านี้เต่านะครับ ไม่มีแล้วบ้างน่าจะมีแค่2ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวมันน่าจะลงมาแหละเฮ้ยมันลงมาแล้วนี่ไงลงมาแล้วทุกคน จับนกแก้วกันก่อน พี่มาแล้วใส่อาหารเรียบร้อย นะครับได้แล้วทำอะไรได้บ้าง ถ้าให้ลุยได้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลองให้ลุยครับ ลุยลุยลุย ลุยได้บอกวะไม่ลุย <laughs> ลุยไม่ได้น่าจะเป็นแบบไปเลี้ยงเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวลองให้ไปตีกับตัวไหนตัวนู้นตัวนู้นไปนี่สั่งได้ครับไปแล้วครับโอ้โห แจ๋วแจ๋วนี่เป็นไง บวกกันแล้วเลือดมันไม่เห็นลงเลย มึงไหวปะเนี่ย เอาครับเข้าไปโฉบไม่โดน เมื่อไหร่จะโดนกันวะโอ้โหบินไปบินมาเนี่ยผมได้ยินเสียงมันเตะนะปึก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  ทำไมมันไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงหน่อยอันนี้น่าจะเป็นค่าเสียงของเซิร์ฟหลักเติมไปอีกนิดนึงได้จะได้ดังๆนิดนึง อ่ะน่าจะไม่ได้แล้วมั้งถ้าไม่ได้มึงลงเถอะมึงลงเถอะอย่าพยายามเลยมา ขึ้นไหลนี่มาเอาแม่งเอ้ยตามอีก ไอ้นี่ตามเอาของไปด้วยโอ้โหอย่ากวนตีน เดี๋ยวลงไปว่ายน้ำก่อน เอาเรือไปวางลึกๆเลยแล้วกันเดี๋ยวเอาเรือมาเซตไปก่อนนะครับจะได้วางง่ายๆอ่ะไว้ที่เลข5ที่วันก่อนเนี่ยที่ผมวางตื้นก็เพราะว่ามันจะมีเรือของ Official อ่ะถ้าเป็นเรือ Official เนี่ยเราจะ วางนะครับเวลาเราว่ายน้ำไม่ได้ ไม่รู้มันอัปเดตตอนไหนเมื่อก่อนมันก็อยู่ในน้ำก็วางได้นะถ้าผมจำไม่ผิด ข้างหน้านู้นอะไรวะเนี่ยอันนี้ปะการังเหรอ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ต้องลึกๆหน่อยเพื่อความชัวร์ครับ โอ้โหลึกมากก็เจอไอ้หลามอีกเว้ย กูจะได้วางวะเนี่ย เอาล่ะตรงนี้น่าจะลึกพอนะทุกคนเดี๋ยวลองดูครับ จะวางได้หรือเปล่าไม่รู้เอาล่ะจัดไปครับเรียบร้อยเฮ้ยวางได้นี่ รอบนี้ไม่เกยตื้นแล้วนะครับ โอเคน่าจะได้อยู่ ตอนนี้สอนการเล่นไม่เป็นไรข้ามไปเลยครับไป ไปเด้ไปเด้ ไม่ไปวะเนี่ย What? เดี๋ยวแก๊สโซลีนมีป่ะ แก๊สโซลีนมีอ่ะเติม เติมแล้วไปเลย ทุกคนมันไม่ไป น้ำลึกมันก็ไม่ไปครับ ผมว่าอันนี้มันน่าจะบั๊กไปแล้วนะไอเรือลำนี้ วัดโถน่าเสียดายไม่เป็นไรครับลงครับ เดี๋ยวเราไปลองเรือดำน้ำดีกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับเป้าหมายของคลิปนี้ ลงกันเลยเดี๋ยวเอาเรือดำน้ำมาเอาทีละลำนะเอาลำนี้ก่อน อันนี้ได้เปล่า มันไม่ให้ลงไง มันวางตรงนี้ไม่ได้ครับทำไมวางไม่ได้วะเรือยังวางได้เลยทำไมนี่วางไม่ได้ไม่รู้อ่ะอีกทีหนึ่งเรียบร้อยโอเค เอาละเป็นไงบ้างวะเนี่ย มีการสอนการบังคับครับ ผมว่าน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่ามีการแบบ switch mode ได้ในการกด Q zoom in zoom out ได้ นะครับ AOE damage อยู่ที่500แล้วก็น้ำมันใช้เป็นดีเซล โอ้โหเราต้องไปหาน้ำมันดีเซลมาด้วยดิ เอาละเดี๋ยวผมต้องเติมน้ำมันก่อนดีเซลผมมีปะเนี่ยผมไม่ได้ติดตัวมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรน้ำมันนี่เดี๋ยวเราเสกมาได้นะครับ เสกน้ำมันดีเซลมาก่อน โอเคเตรียมมาเอาเท่าไหร่ดีวะเนี่ย เอาสัก100เรียบร้อยครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวลองดู ผมจะแบ่งครึ่งหนึ่งเพราะว่าเผื่ออีกลำหนึ่งต้องใช้ด้วย อ่ะใส่เรียบร้อยตอนนี้อุปกรณ์อันสอด เอามาดูไปได้ยังไปได้แล้วเรียบร้อยครับโอเค ทีนี้ลองท่ากันเลย เขาบอกว่ากด R นะครับ เฮ้ยกด R มันปล่อยนกกูไปแล้วนี่เดี๋ยวมัน R ยังไงของมันวะ โอ้ยหลามเต็ม ผมจำผิดลำหรือเปล่าวะทุกคน ไม่แน่ใจแล้วแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะดูก็ดูไม่ได้แล้ว คลิกซ้ายอ๋อตอนนี้ไม่มีกระสุนทุกคนลูกกระสุนใช้ตอร์ปิโดครับตอนนี้ผมทำการเสกนะครับตอร์ปิโดมาเรียบร้อยแล้ว นี่ใส่ตอร์ปิโดไปครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใหม่ยิงได้เปล่าหู พุ่งไปนู่นเลย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยโอ้โห ลอยขึ้นไปบนฟ้านู่นเลยวิ่งยิงโหดเกินว่ะ ยิงอย่างโหดแล้วก็โอ้โห สุดยอดไม่เคยเจอน้ำใสขนาดนี้มาก่อนถ้าเราอยู่ในเรือดำน้ำนะครับ เรามองจากมุมกล้องด้านหน้าเนี่ยจะใสแบบแจ๋วอะใสที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาครับ ตอร์ปิโดกระแทกที่พื้นเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองดูก่อน มันจะระเบิดลูกใหญ่ป่ะอ๋อเป็นลูกเล็กๆครับผม เดี๋ยวต้องลองกับปลาตัวใหญ่ๆนี่ลองปลาฉลามดูโหแต่ว่าเวลาขึ้นขี่มานี่ ลำของเรานะครับใหญ่กว่าฉลามเยอะเลยเดี๋ยวยิงระยะประชิดเลยแล้วกันบุ้มเดะครับเรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ กด R ไม่มีอะไรครับ กด Q เปลี่ยนโหมดนี่ไง Electric AOE Enable ทำอะไรได้บ้างวะอันนี้ เดี๋ยวก่อนมันขึ้นแบบแสงมาครับผมไม่รู้ว่าไอ้แสงตรงนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้ผลนะ อ๋อ มันต้องใช้ stamina ในการยิงด้วยโอ้โห มันเป็นยานที่ต้องใช้ stamina ในการใช้อุปกรณ์นะครับโอ้โหเลือดมา 500,500 นะครับอันนี้ เดี๋ยวลองใหม่ นี่อ๋อ AOE นี่คือการช็อตสายฟ้านั่นเองนะครับเป็นเครื่องยิงสายฟ้าครับนี่โอ้โหได้อยู่ แต่มันไม่ค่อยมีเสียงอะไรเลยนะเวลาอยู่ใต้น้ำแบบนี้เดี๋ยวลองดังให้สุดดูดิ ลองดังสุดจะได้ยินเสียงไหม ลองดูครับลองดู ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวช็อตสายฟ้าอ๋อนี่มี mark ด้วยถ้าโดนเป็นสีเขียวยิงดิยิงดิ ยิงไม่ออกแล้วไง มายิงไม่ออกไม่รู้อ๋ออาจจะใช้กับฉลามไม่ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ได้กับบางตัวครับตัวเล็กๆหรือเปล่า นี่ลองอันนี้ลองอันนี้ครับ นี่ได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วครับ มันเพิ่งจะออกไอ้บ้า กูใช้ missile ตอร์ปิโดกูดีกว่ามั้งเนี่ยปุ้มกระจายต้องแบบนี้ ถึงจะรุนแรง แล้วก็มันขึ้นอะไรมาเนี่ย อ๋อมันมีการ protection เวลาอยู่ในเรือดำน้ำด้วยเอาละลำนี้พอ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งลำนะครับที่เป็นลำ Explorer เฮ้ยผมกดเปิด Inventory ไม่ได้ว่ะ ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บางอย่างเดี๋ยวได้แป๊บอาจจะต้องกดนานหน่อยนี่ไงเพิ่งได้ โอเคเวลาลงจากไออุปกรณ์พวกนี้ต้องใช้เวลานานนิดนึง ได้ยัง เรือมายังเรือ เฮ้ยเรือดำน้ำเมื่อกี้ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า หายไปไหนทุกคนข้างบนก็ไม่มี อ๋อไปอยู่เลข5เฉยเลยแทนที่มันจะวางเอามา มันกดวางในการกดปุ่ม E ไม่ได้นะครับนี่ออกมาแล้วเรือดำน้ำ โอเค ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เคลื่อนไหวนะครับยิง LE left mouse มีการเปิดแผนที่ ผมว่าไม่มีอะไรมากนะอันนี้ใช้น้ำมันเป็นแก๊สโซลีน โอเคไม่ยากตัวนี้ เดี๋ยวเราติดตั้งแก๊สโซลีนไปเลยครับ แก๊สโซลีนอ๋ออยู่นี่อ่ะใส่ เรียบร้อยน้ำมันมาแล้วโอ้โหนี่เคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่ะ คล่องแคล่วคล่องแคล่ว คลิกซ้ายคลิกซ้ายมันบอกมันยิงพลังได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นยิงอะไรได้เลยวะ เอานี่ คือดูเหมือนว่าเราจะต้องเข้าใกล้ก่อนถึงจะยิงสายฟ้าได้นะครับอ่ะ stamina ขึ้นน้อยมากช็อตสายฟ้าโอ้โห ได้อยู่ปล่อยกระแส2 ที stamina จะหมดแล้ว damage ไป damage ก็ขึ้นน้อยนะ โอเคช็อตต่ออู้เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้น สลบ <laughs> เฮ้ยใช้ในการจับสัตว์ได้อยู่เว้ย แม่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวฆ่าก่อนตัวนี้ พอเราฆ่ามันเนี่ยเราจะได้ทำการแบบ เปิดนะครับในส่วนของเลเวลได้ damage เยอะๆเอาสัก500 damage แล้วก็ speed ขึ้นโคตรน้อยอะ stamina ไป ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวลองไปช็อตปลาโลมาดูนะทีเดียวตายป่ะเพิ่ม damage ไปแล้วช็อตไปหูเรียบร้อย แรงนะครับทุกคน แล้วถ้าอยู่ข้างบนช็อตโดนไปเนี่ยช็อตเอื้อ เอ้ยเอื้อโอ้โห ได้ มันต้องแบบนี้มันถึงจะมัน ทางฝั่งนี้เลยนะครับช็อตเอื้อเรียบร้อย ดีงามต้องเติมแบบเสียงไปด้วยไม่มีเสียงแล้วมันไม่มันไงคือไอ้พวกนี้มันเป็น mod บางทีมันเซตเสียงนะครับไม่ลงตัวนั่นเอง จัดไปอีกตาย ข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าเหลือเยอะเลย ฆ่าไม่ให้หมดแหละตอนนี้เรามาถึงป่าบึงนี่ว่าเดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้เพื่อไปดูว่าข้างบนนะมีอะไรให้จับบ้างนี่ช็อตให้หมด เก็บมันก่อน เอาละตัวนี้ช็อตไปล่วงยิงได้สูงขนาดไหนวะเนี่ย คือถ้าไม่มีตัวมันก็จะไม่ปล่อยสายฟ้าด้วย เอาละผมจะจอดเรือดำน้ำผมนะฮะไว้ตรงนี้ ถึงแม้ว่าเรือดำน้ำผมจะลำเล็กแต่ก็ได้เห็นประโยชน์นะครับ <laughs> ดีกว่าลำใหญ่แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย นี่เก็บไม่ได้ไอ้นี้ป่านี่เราก็เคยมาแล้วนะ วันนี้เราจะเจอแบบตัวอะไรแบบเจ๋งๆให้เราจับบ้างไหมเนี่ยนะครับเราจะได้เอากลับบ้านไปได้ มีไหมมีไหม น่าจะหายากเมื่อกี้ด้านนู้นอะไรเนี่ย เป็นในนกนะครับนี่น่าจะเป็นนกเป็ดน้ำหรือเปล่า อ๋อนี่นกจิ๋วครับ ใบบัวนี่ใหญ่มากเลยนะตรงนี้ งั้นวิ่งต่อ ข้างบนอะไรในข้างบนหอยทากโอ้โห หอยทากนี่จริงๆแล้วหาโคตรยาก เนี่ยแล้วก็สามเขาแล้วพวกนี้มีเนื้อเน่าอยู่ เอาละเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับมันจับได้หรือเปล่าขอลองแป๊บสแกนดูก่อน จับด้วยเค้กโอ้โห เค้กทำยากนะครับไม่เป็นไรไม่เอา เดี๋ยวขอเนื้อเน่าเก็บติดตัวไปด้วย เผื่อเราจะไปเปลี่ยนเป็น narcoberry นะครับ narcotic อะไรพวกนี้ นี่ไงตรงนี้เริ่มสัตว์เยอะแล้วครับ เฮ้ยเจอนี่เจอควายครับ อันนี้ควายเหมือนกับที่เราเคยขี่ไปเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนนะ น่าลองจับมันดูอ่ะ ไม่รู้มันโดนตัวอะไรค่าสลบมันขึ้นแล้วเนี่ย ลูกดอกยาสลบมีแค่นี้เองเหรอโอ้โหมีน้อยเกิน เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะคราฟได้แล้วแหละทางเดียวคือต่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวยิงไปก่อนแล้วก็ต่อยซ้ำก็ได้ เอาเราจะ reload นะครับลูกดอกเฮ้ยสู้สู้สู้อู้อุ้ยอุ้ยควิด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  ยิงยิงเอาดิมาต่อยกับควายต่อยกับควาย <laughs> กูต่อยกับควาย อู้ปิวปิวไปเลยไปเลยล่วงโอ้โห แจ๋วสุดยอด อุ้ยเมื่อกี้โอ้โห เอฟเฟกต์นี่มาตอนไหนวะเนี่ย ดูเดินในน้ำแล้วเอฟเฟกต์กระจายว่ะโอ้โห ไม่ธรรมดานะน้องๆเกม ARK ตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าภาพสวยมาก เอาละเดี๋ยวใส่เบอร์รี่ก่อนเลย ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ขึ้นทีมแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าเลเวล135เนี่ยจะนานหน่อยนะกว่าจะกินหมด สีม่วงก็ไม่มีด้วยนะครับ ใส่ให้หมดทุกสีอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมา 43% นี่ถ้ามีสีม่วงเนี่ยมันน่าจะได้ร้อยง่ายเลยนะเดี๋ยวเดินเก็บก่อนก็ได้ว่ะเดี๋ยวลองขี่ควายตัวนี้ผมว่าควายตัวนี้อาจจะสมบูรณ์กว่าไอ้ตัวที่เราเคยจับเอาไว้รอบก่อน เพราะมันมี2บอทนะครับ ทับกันอยู่ เอาละเบอร์รี่สีม่วงมาแล้วพอแล้ว มาเดี๋ยวเติมสีม่วงอีกลูกเดียวอาจจะอยู่เลยเนี่ย เรียบร้อย ระหว่างนี้นะครับเราต้องเดินสำรวจมีอะไรให้เราจับอีกเปล่า วันนี้ไม่ใช่วันที่เราจะรีวิวแค่เรือดำน้ำนะครับเราทำหลายอย่าง มีไหม คือผมว่าไม่น่ามีแล้วแหละทุกคน ขึ้นมาดูที่สูงๆหน่อย ไม่มีเลย งั้นน่าจะได้แค่นี้เลยครับ โอ้อะไรเนี่ยเอ้ยงู มีงูด้วยด้านหน้าครับ ไอ้งูเนี่ยผมไม่เคยจับของ Official สักทีนึงว่ะ เดี๋ยวเราลองสแกนดูไหมว่างูมันจะจับอะไรเขาบอกว่าจับ passive ใช้ไข่ไดโนเสาร์อุ้ยอุ้ยโอ้โดนแล้วกู เดี๋ยวไอ้นี่หรือเปล่าที่ออกข่าวเลื้อย บนแบบกำแพงบ้านเขา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแค่งูเหลือม นะครับแต่ว่าเวลามันถ่ายรูปมาแม่งดูใหญ่โคตร โอเค กูจะสลบปะเนี่ย เมื่อกี้มันมีตรงนี้ตัวนึงไงไปแล้วเหรอ อันนี้ยิงก่อนตายโอ้โหทีเดียวโย อีกตัวหนึ่งไปไหน หายแล้ว ไหลลงไปด้านล่างนี้ป่ะเนี่ย ข้างล่างนู้นไปอะไรเนี่ยอ๋อนกเกี่ยวกับปลาทั่วไป ไม่มีอะไรแล้วครับโอ้โหนี่ เจอแล้ว นึกว่าหายไปไหน มา ยิงไม่ค่อยเข้าด้วยแม่งเอ้ยเนื้อหนามาก เอาละมันจะออกมาจากหญ้าตรงไหนหัวโผล่หัวโผล่ ตายโคตรยากนี่แหละโอ้ เวล150มาแหละว่าแล้วทำไมไม่ยอมตายสักทีนึง ป่านนี้ได้ยังว่าควายเดี๋ยวดูกันดิทุกคน ได้แล้วแทร็กเลยนะครับ อยู่ฝั่งนี้โอ้โหระบบที่ผมชอบมาก คือดีงามเลยเราจะรู้เลยว่าเราจับสัตว์แล้วเราลืมไว้ที่ไหน <laughs> ซึ่งปกติผมชอบลืมได้ไง ไปโผล่ยังตรงนู้นน่ะเพนกวิน ที่เรายิงสลบอ่ะมึงยังไม่ตื่นอีกแหละเอาจริง
What the fuck?
ว่ามันหลาย part หลายวันแล้วนะเนี่ย เป็นไปได้อะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยเดี๋ยวไปดูมันหน่อยดิ 3,000 กิโลนะครับเอ้ย 3,000 เมตรไม่ใช่ 3,000 กิโล ขึ้นขี่ได้เลยตัวนี้ดูหน้าตามีแววว่าจะสมบูรณ์ เดี๋ยวลองไอตัวเก่าแม่งอัดไม่ค่อยโดนนะเดี๋ยวดูตัวนี้ เมื่อกี้มันขวิดผมเลยอันนี้มันเหมือนวัวมากกว่า คลิกขวาครับนี่ไงโดนละ โดนต้นไม้เลยคลิกขวาคือเหมือนจะก้มลงไปกินอะไรสักอย่างหนึ่ง คลิกซ้ายโอ้ ตัวนี้สมบูรณ์ครับเล่นได้ เล่นได้เล่นได้แจ๋ว โอ้ไม่เหมือนตัวแรกว่ะ ตัวนี้ดีมาก คลิกขวาก็ฟาร์มเนื้อไม่ได้มันก้มลงไปน่าจะกินหญ้ากินอะไร อาจจะใช้ในการฟาร์มเบอร์รี่กด C ไม่มีครับ โอ้ยกระโดดได้ด้วย สุดยอดเลย ขอทอสหน่อย ทอสมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยทอสไม่มี craft ก่อน จะมืดแล้วด้วยโอ้โหเรามาตอนคืนเลยนะวันนี้ โอเคขอไฟหน่อยผจญภัยในบึงครับมาควิดเข้าไปครับโอ้โหมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้โดนเรียบร้อย ได้เลยอย่างแรง อัด damage ไป 9,700 นะครับเพื่อความสะใจในการที่จะมาอาละวาดในบึงยามค่ำคืนครับมองไม่ค่อยเห็นแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแกมมานี่ เป็นไงชัดแจ๋วไหม ไล่ควิดได้หมดเลยเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่าพาราเซอร์ speed costume ใส่ได้ไหมใส่ได้ด้วยแต่ไม่รู้เหลือหรือเปล่าเหลืออยู่อันนึงพอดีเติมเลย นี่ผิวควายผิวควายผิว ตีงูกระเด็นป้าบมาป้าบควิด โอ้โห แจ๋วว่ะตัวนี้ ตีแน่ ไม่แน่ เรียบร้อย นี่ลองกินหญ้าดูดิโอ้โห เบอร์รี่อย่างเยอะอุ้ยไอเคเลือดสาดมาเลยโดนเมื่อกี้เราอัดปะไม่ทันมองไม่ทันสังเกต นี่ข้างหน้านี่จะเป็นบ้านคนป่าแน่นอนเลย วิ่งเลยครับวิ่งยาวๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูที่กลางคืนมีคนป่าปะเนี่ย มีไหมกลางคืน คนป่าไม่มีครับ โอ้โหน่าเสียดายอยากจะเจอคนป่าเหลือเกินอ๋อจริงๆแล้ว การขวิดธรรมดามันก็จะได้ในส่วนของเบอร์รี่อยู่เหมือนกันเหรอ นี่ไง มันได้ plant species นะครับโคตรเยอะ แต่ทำไมอันนี้เก็บไม่ได้อะ อ๋อมันเก็บไม่ได้ทุกต้นนี่หว่ามันเก็บได้เป็นบางต้นโอ้โหดูงูข้างล่างดิเลื้อยได้หยองขวัญมากเลยโอ้โห โอ้โหน่ากลัวจัดเลย มานี่เก็บกวาดให้หมดเก็บกวาดให้หมดอุ้ยไอ้เค อุ้ยปั่นติดเลยครับ แต่ไม่หล่นครับผม อัด damage ไปอีกลอง 18,000 เมื่อกี้อัดไป 9,000 มันยังรอดเว้ย มันไม่ตายในการโจมตีครั้งเดียวต้อง 18,000 แล้วครับเนี่ย ตีแน่ ตีบวกโอ้ปิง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 เพียบ ถ้าอยากตกปลาก็มาเอาเลือดปิงไปด้วย เดี๋ยวผมจะ warp แล้วนะโอเคผมว่าเราโอ้ยโอ้ยหล่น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 อุ้ยแต่ตัวเล็กหล่น ตัวใหญ่ไม่หล่นตัวเล็กหล่นว่ะโอ้โหตีผิดตีถูกแม่งโดน ควายกูด้วยขอเรียกควายแล้วกันเอาละตอนนี้เราจะกลับไปที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เราจะไปที่ home ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นที่บ้านต่อ ส่วนไอตัวแบบว่าเพนกวินนั้นช่างมันแล้วกันอยู่ไกลเกินขี้เกียจไปนะครับ เอาเรามาถึงแล้วนะครับแบบเร็วไว โอ้กลับมาในสภาพขี่ได้เลยเว้ย อ่ะปิดในส่วนของกล้องก่อน จะได้วิ่งแบบชิวๆเดี๋ยวดูหย่อมย่างนี้ฟาร์มได้ปะ มาไวเกิน texture ยังไม่โหลดเลยต้องใช้คลิกขวาอย่างเดียวนี่คลิกขวามาเพียบโอ้ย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 โดน เมื่อกี้มันมีลังท้าย damage ให้โดน raptor ด้วยนี่กระโดดไกลอยู่เว้ย แต่การฟาร์มมันได้แต่แทส เสียดายไม่ได้ไม้ด้วย ถ้าได้ไม้นี่จะดี อ่ะขวิดไปขวิดไปแต่ฟาร์มได้ดีนะครับดีพอสมควรเลย โอเค เอาล่ะผมว่าเดี๋ยวตัวนี้เราเล่นกันแค่นี้ก็พอนะครับเราพามันกลับไปเก็บที่บ้านเลยที่บ้านเราก็มีรั้วนะครับสำหรับการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วกลับทางไหนว่าบ้านกูด้านนู้นดีกว่าเดี๋ยวต้องดูน้ำตก โอ้โหกระโดดไกลมากพิ้วมากย่าข้ามา นี่ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปใส่ ในคอกก่อน โอ้โหแสงเงาที่บ้านสุดยอดอ่ะปิดก่อน สวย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  นี่ดูหน้าตาชัดๆหน้าตานี่มันไม่ใช่ควายนะมันเป็นวัวเลยเว้ย เฮ้ยตกลงมันยังไงว่าลายมันเหมือนวัว แต่ความเป็นควายมันก็มีอยู่ แต่มันเหมือนวัวมากกว่าแต่ชื่อมันคือบู บูนี่จริงๆมันเป็นชื่อเรียกกระทิงไม่ใช่เหรอ เพราะว่า Red Bull มันคือกระทิงแดงไงน่าจะใช่งั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นกระทิง เอาละใส่คอกนะครับคอกอยู่นี้เอากระโดดเข้าไปเรียบร้อยครับปลอดภัยครับผมทั้งคนทั้งสัตว์ โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าไงนะครับเดี๋ยว part นี้เนี่ยพี่บอลก็จะจบทิ้งท้ายไว้เรื่องนี้ก่อนยังไงใครชื่นชอบนะฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ